เฮ้ย อ๋อหนูชวนกันมาเหรอ ทำไมหนูอยากให้ฝึกทำไมหนูบอกเขาว่าไง
ก็ บอกว่าให้มาฝึกกัน
ให้มาฝึกสมาธิ แล้วหนูสอนได้ไหมล่ะเดี๋ยวลุงดูหนูสอนได้ปะ แล้วดูว่าหนูจะสอนได้ไหม นะโอเค เนี่ยอ่ะตะกี้หนูบอกเขาว่าไง
หลับตาสอนคนนี้ด้วยไหม
บอกเขาว่าเขาจะเป็นยังไงไม่เอาไม่เอาเอาแค่นี้พอละ อ่ะ
บอกว่า
บอกหนูบอกเขาว่าไง หลับตาแล้วจะเจออะไร
หลับตาหลับตา
ฮะ
จะเจออ่ะถือ หลับตา1 นาที
ไม่เป็นไรฟังถือ หนูถือไปก็ได้ อะ
หลับตา
หลับตาแล้วหนูถามเขาดิว่าหลับตาแล้วหนูบอกเขาว่าไง
อย่าเพิ่ง น้องลืมตาก่อน
ใช่ปะอยู่ปอไหนกันเนี่ย
ป.2ครับ
อันนี้ปอไหน
อนุบาล 3
พัน
อนุบาล3 พี่เขาบอกว่าไง
ใกล้จะ
ว่าหลับตาแล้วจะเจออะไร
เจอพระพุทธเจ้า
ผู้เจ้าเนี่ยผู้เจ้าหนูเจอ จริงไหมเนี่ย
จริง
ถามดิ เจอจริงไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งให้น้องตอบก่อน
อ๋อ
ผู้เจ้าเจอผู้เจ้าหลับตาเห็นผู้เจ้าจริงไหม
ให้น้องจริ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 งอย่าไปบอกใครนะว่าพี่พูดนะ
ถามดิ แล้วผู้เจ้าองค์ใหญ่ไหมถาม เนี่ย ผู้เจ้าเอ้าเชื่อเขาไหมเนี่ยเขาบอกว่าหลับตาเห็นผู้เจ้านี่เชื่อไหม ฮะ
ครับ
เชื่อปะ
เชื่อไหม
เชื่อหลับตาเห็นผู้เจ้าองค์ใหญ่เอ้าเดี๋ยวหนูจะสอนเขาใช่ไหมหนูลองสอนดูอ่ะหลับตาเลยอ่ะ
พูดดิ หนูจะไปสอนรุ่น
หลับตาห้ามลืมนะ
จำได้ปะ
ให้หนูสอนนะ
จำได้5
เด็กสอนสมาธิกันเป็นอาจารย์
6 7
ฝึกเป็นอาจารย์สมาธิกัน
8
เด็กตั้งใจ
9 10
นะหนูถามที่เขาเห็นน้ำแข็งหลอดยัง
เห็นน้ำแข็งหลอดยัง เห็นยังเห็นยัง เห็นยัง
เห็นน้ำแข็งหลอดอยู่กลางท้องยังแล้วน้ำแข็งสว่างแค่ไหนถามดิ
พูดดิ สว่างมากแค่ไหน สว่างเนาะ
มากครับ
มาก
บอกเขามีหิ่งห้อยแสงเทียนดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ตอนเช้าดวงอาทิตย์เที่ยงวันถามว่าสว่างแค่ไหน
ดวงอาทิตย์เที่ยงวังเอ้ยดวงอาทิตย์เที่ยงวังเอ้ย <laughs> อาทิตย์เที่ยงวันหรือเที่ยงเอ้ยหรือตอนเช้า
อ่ะ น้ำแข็งสว่างแค่ไหน
วันอาทิตย์เที่ยงวัน
ดวงอาทิตย์เที่ยงวันหรือดวงอาทิตย์ตอนเช้า
ดวงอาทิตย์ตอนเช้า
ตอนเช้าอ่ะนับ1 ถึง 10ให้ได้เที่ยงวันบอก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ถามที่ว่าตอนนี้ น้ำแข็งกลมยัง
กลมยัง
กลมแล้วครับ
แล้วน้ำแข็งสว่าง ถึงเที่ยงยังเที่ยงวันยัง
ถึงเที่ยงยัง
เที่ยงแล้วครับ
แล้วตอนนี้น้ำแข็งไอ้น้ำแข็งเนี่ยมันใหญ่กว่าลูกแตงโมหรือเล็กกว่าลูกแตงโม ถามให้หน่อยดิช่วยถามดิ
ใหญ่กว่าแตงโมหรือ
ใหญ่กว่าลูกแตงโมหรือเล็กกว่าลูกแตงโม
เท่าแตงโม
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าแตงโมโอเค
บอกสิใหญ่แค่ไหนห
ให้ญ่แค่ไหน
้องบ้านตึกภูเขาให้เลือก
ห้องบ้านหรือภูเขา
ภูเขาครับ
ภูเขาเนี่ย งั้นบอกเขาอีก10ดวงเพิ่มไป10ดวงที่ว่าจะใหญ่แค่ไหน
หนึ่
ให้สว่างเท่าดวงที่เที่ยงวัน10ดวงนับเลย
ง หนึ่ง
1
สอง
2
สาม
ดูไป
สี่
4
ห้า
5 6
6 7
7
เป็นอาจารย์สอนสมาธิ
8
8
เลยนะ
9
9 10
เอาถามที่ตอนนี้ใหญ่ น้ำแข็งใหญ่แค่ไหน
ได้แค่ไหน
น้ำแข็งใหญ่แค่ไหน
นะ
น้ำแข็งใหญ่เท่าไหน
เลยภูเขาเป็นอำเภอจังหวัดประเทศโลก
เท่าไหน ฮะเท่าไหนแค่ไหนด้วย
ถามว่าที่ใหญ่กว่าโลกหรือเล็กกว่าโลก
ใหญ่กว่าโลก
ใหญ่กว่าโลกหรือเล็กกว่าโลก
ใหญ่กว่าโลก
เห็นชัดไหมถามนี่
เห็นชัดไหม
เห็นชัดปะ
ชัดครับ
แล้วมีความสุขไหมมีความสุขหรือมีความทุกข์
มีความสุขไหม มีความ
มีความสุขครับ
สุขมากหรือสุขน้อย
สุขเยอะครับ
สุขเยอะเลย ได้เห็นชัดไหมถามที่เห็นชัด
เห็นชัดไหม
ชัดครับ
เนี่ยภาพจากการหลับตากับภาพที่เห็นจากการลืมตาไหนชัดกว่ากัน
อันไหนชัดกว่ากัน ภาพกับ
หลับตาครับ
หลับตาชัดกว่าอัศจรรย์ยัง
อัศจรรย์ยัง
อัศจรรย์แล้วครับ
แล้วถามเขาที่เขาอยากเห็นพระพุทธเจ้าไหม
อยากเห็นพระพุทธเจ้าไหม
ฮะพูดดังๆอยากเห็นไหม
อยากเห็นไหม พระพุทธเจ้าอ่ะ เอ้ยอยากเห็นพระพุทธเจ้าไหม
เป็นผู้สอนต้องมีไอ้นี่
ไม่เป็นไรพระพุทธเจ้ารู้จักไหม
รู้จักไหมพระพุทธเจ้า
โอเคเดี๋ยวเราสอนให้เห็น
ครับ
รู้จักรู้จักรู้จักค่ะ
พระพุทธเจ้าอ่ะ โอเคอ่ะหนูสอนให้เห็นพระพุทธเจ้าดิ
3
3
4
4
ครูสอนสมาธิ
5
วัยเยาว์
6
เก่งด้วย
7
7
8
8
9
9 10
10
ถามว่าที่เขาเห็นพระเจ้ายัง
เห็น
เห็นยัง
พระเจ้ายัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยถามว่าพระเจ้าองค์ใหญ่แค่ไหน
มันใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่กว่าโลกหรือเล็กกว่าโลก
ใหญ่
ใหญ่กว่าโลก
ใหญ่กว่าโลก
เห็นพระเจ้าชัดพระเจ้าสีอะไรครับ
สีอะไรสีอะไร
สีทอง
สีทองพระเจ้าหน้าตาดีไหม
สีทอง หน้าตาดีไหม
พระเจ้ามีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตมีชีวิตมีชีวิต
อ่ะ หนูกราบพระเจ้าก่อนให้เขากราบพระเจ้า
ไม่ใช่กาบไม่ใช่กาบจริงๆนะกาบ
กราบด้วย เอายกพนมมือกราบเลยดิ พนมมือกราบ เอาแล้วจะขอพรพระเจ้ายังไง3 ข้อเอา
ขอพรสามข้อสามข้อ ขอให้หนูเป็นเด็กดีของพ่อแม่ใช่ไหม
เรียนเก่ง
เรียนเก่งใช่ไหม
ข้อหนึ่งอะไร
ข้อหนึ่งอะไร
ให้เรียนเก่งใช่ไหม
ข้อ เอ้ยไม่ใช่ขอข้อหนึ่ง
ขอให้
ขอให้หนู
มีความสุข
ความสุขเอ้ยขอให้หนูดูแลพ่อแม่ดีๆใช่ไหม ข้อสองขอให้หนูเรียนเก่งใช่ไหม
ให้เขาพูดเอง
ข้อ3
ข้อ 3ขออะไร
ข้อสามอะไรข้อสามขออะไร
ขอให้รวยใช่ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอให้รวยใช่ปะเอ้ย
ขอให้เป็นเด็กเก่งของแม่
เก่งแม่ขอให้พ่อแม่รวยไหม ขอไปฮะ หนูจะได้ไปเที่ยวนะ ใช่ปะ โตขึ้นมาทำบุญด้วยนะสัญญาพุทธเจ้านะ
ครับ
โอเคอะขอเสร็จแล้ว อยากเที่ยวไหม
นี่เมย์
ถามเขาดิเขา
อยากเที่ยวไหม
อยากเที่ยวไหม
ไม่
แล้วอยากเป็นอยากเรียกใครมา
อยากเรียกใครมา
หนูกราบพุทธเจ้าหนูขอพุทธเจ้าเรียกเทวดานางฟ้ามา ดูดิเอาดูว่าหนูจะเห็นเทวดานางฟ้าได้ไหม เอาให้เขาเรียกมาดิ
อยากมา
นับ1 ถึง 10ให้เขาเรียกมาเรียกมาได้ไหม
1 2 3 4 5 6 7 8
ครูสมาธิ
9
รุ่นใหม่
10
ถามว่าได้ว่าเรียกมาได้ไหม
เรียกมาได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้เลย
ตกลงไม่มีใครมาเหรอ ใช่ปะ เนี่ยแต่หนูเห็นผู้เจ้ายัง มีความสุขไหม เออ ไม่อยาก เขาขออะไรใช่ปะ
พอแล้ว
หนูขอดูโลกได้ไหมเห็นโลกไหม ฮะขอไปเที่ยวขั้วโลกเหนือก่อนนะดูที่ว่าขั้วโลกเหนือมีอะไรอะขอผู้เจ้าไปเที่ยวขั้วโลกเหนือ ถามที่ขั้วโลกเหนือมีอะไร
ข้อเหนือเอ้ยข้อโลกเหนือมีอะไร
เหนือมีอะไร
มีอะไรบ้าง
หมี
เห็นขั้วโลกเหนือยัง
มีขาวใช่ปะ
หมีขาวหรือว่า
มีแข็ง
มี
มีขาว มีขาวเห็นกี่ตัว
ขาวเห็นกี่ตัว5 ตัว
5 ตัวตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไหม ใหญ่
เนี่ยเข้ากล้าเข้าไปกอดมันไหม เข้าไปเลยบอกให้มันบังคับให้มันเข้าไปกอดเลยไปขี่คอมันด้วย เอ้าถ้าเป็นคนมันกัดเลยนะแต่ถ้าไปอย่างนี้มันกัดไม่ได้ไปเลย ทำอะไรเราไม่ได้ ขี่คอมันยัง
ยัง
ฮะขนมันนุ่มไหม
นุ่มไหมนุ่ม
ดูสิพูดตกลงเห็นหมีขาวจริงไหมพูดจริงไหม
รูปหน้ามาให้หน่อยดิ
ไม่ เห็นหมีขาวชัดไหม
เห็นชัดไหม
ชัดครับ
หายใจที่นู่นเย็นไหม
ควันออกปะ
เย็นไหม
เย็นอ้าวตกลงยืนยันที่เห็นหมีขาวยัง
ควันออกปากปะ
เห็นมีขาวยังเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคอ้าวถอด ขอผู้เจ้ามาเที่ยววัดดิวัดที่เราอยู่เนี่ยไป เฮ้ยฮะหนูมาเดินที่วัดหนูมาเดินเล่นที่วัดนี้หน่อยนะ ตกลงมาเห็นพวกเรานั่งสมาธิยัง
เห็นยังเห็นยัง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ อ้าวแต่ละคนทำอะไรอยู่เห็นไหม
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
ฮะ
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
หนูเห็นกับเขาไหมเนี่ย
นั่งสมาธิ
เห็นผู้เจ้าเขาไหม
ผ้าหรืออะไรเหรอ
พระหรืออะไรไม่รู้
แต่หนูเดินเข้าหนูมาเดินเล่นวัดยัง ใช่ปะ เนี่ยหนูเห็นพี่เขากำลังสอนหนูอยู่ไหม ฮะหนู มาขี่คอพี่เขาหน่อยดิ ฮะ ฮะเฮ้ยหนูอย่าบัง ฮะหนูมาขี่คอพี่สองคนก็หน่อยที่เขาสอนสมาธิหนูอะ ขี่คอยัง ฮะ
หนักมากเลยครู
ไม่หนักหรอกมันเป็นวิญญาณมา
สมมุติสมมุติ
ไอ้ตกลงยืนยันถามที่ว่าตกลงเขาเห็นจริงไหมเนี่ย
จริงเปล่า จริง
เห็นชัดไหม
โม้เปล่า
เนี่ยหลับตาแต่ว่าเราหลับตาเห็นได้ไหม เนี่ยไอ้ที่ลุงถามที่ข้อนึงที่วัดนี่ผีเยอะไหม
สายหัว
นี่
ถามดิเขาเห็นผีไหมที่วัด
แล้วพี่ไหม ไม่เห็น
ไม่มี โอเคเอาบุญให้ เห็นจริงไหมเนี่ย เอาบุญให้ทุกคนนะขอพระเจ้าบุญให้ทุกคนมีความสุขไหมเนี่ย ถามว่าที่มีความสุขไหมอ่ะลืมตาไป
มีความสุขว่าลืมตาช้า
อ่ะลืมตาเฮ้ยตกลงไปเที่ยวที่ไหนบ้างบอกมาดิถามว่าที่ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
โลกเหนือวัดแล้วก็
ๆไปที่ภาคเหนือ น้อง
เนี่ยตะกี้เห็นได้ขี่คอพี่เขายัง ฮะ ฮะ
แล้วก็บ่อน้ำ
ตกลงขี่คอหมียากไหม ฮะ
อยาก
ปีนขึ้นไปเหรอ
ไม่ยาก เห็นมีขาวจริงไหมเนี่ย สุดยอดไหมเฮ้ย เนี่ยถามเขาดิเอ้ยลุงสอนไปเที่ยวมนุษย์ต่างดาวได้ป่ะอยากไปเที่ยวมนุษย์ต่างดาวไหม
ไม่หนูไม่อยาก
อยากอยากอยาก
ฮะ
ไปหนูไม่อยากไป
อยากป่ะไปเที่ยวดาวเอเลี่ยนไปเที่ยวไปดูยานมันเข้าไปในยานมัน
อยาก หนูไม่ไปค่ะ
อยากไปไหม ฮะยานมันเป็นยังไงไปดูไหม
อ่ะ ถ้าไปก็ไปนู่นไป
โอเคเฮ้ยยืนยันเราโกหกกันไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ลุง
ไม่
เองเล่นละครไหม ไม่ได้เล่นใช่ไหม
เล่น
ไม่
ไม่ได้
อันนี้เราไม่ได้เตรียมกันใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เตรียมแล้วคิดว่านี่เห็นจริงไหม
จริง
จริง
ฮะ
จริง
จริง
จริงแล้วเราเองเห็นจริงไหม ตกลง พุทธเจ้ามีจริงไหม
ลุงน้องเขาเหมือนส่ายหัวยักหน้าส่ายหัวยักหน้า
เออเอาให้พูดดิอย่าพยักหน้าตกลงเห็นจริงไหม
จริงครับ
จริง
เออจริงจริงกี่เปอร์เซ็นต์ ถึง 100% ไหม
ไป
1000%
โอ้
1000% ใช่ปะมีความสุขใช่ไหม
มีความสุขครับ
เดี๋ยวไปดูว่าเรียนเก่งขึ้นไหมวิชาลุงอ่ะใครฝึกเมื่อไหร่ก็จะเรียนเก่งขึ้นด้วยลองดู สุดยอดนะ ฮะ ใช่ไหมสอนง่ายไหม
ลุงทำไมพวกหนูไม่ได้ไปโคกโลกเหนือ
ง่ายจะตาย
เอ้า ก็พวกเราอยากไปเที่ยวสวรรค์เนี่ยเราก็เลยไม่ต้องไอ้นี่มันไม่ได้ไปเที่ยวสวรรค์ก็ให้มันไปเที่ยวโลกเหนือ
โอ้หนูอยากไปมนุษย์ต่างดาวไปหามนุษย์ต่างดาว
เดี๋ยววันหลังโอเค
ลุงมาตอนไหน
ฝึกไปเดี๋ยวจะเก่งเกินไปคนก็ยิ่งบอกว่าลุงเพี้ยนอยู่